ซื้ออยู่ตลาด
เขาจะซื้อตลอด
อีเมะคือมีเห็นว่ะ
ได้อยู่สองจาน
แน่โอ้แสดงว่าหมดแล้วนะคะ ก็น้องแนนก็ทอดดักแด้นะคะวันนี้ ทอดดักแด้ก่อน ป้าคำใสจะทอดปลาตำแตงแล้วก็มี ลวกหอย
ว้าย ป้า
ลวกหอยอ่ะ
วันนี้ไม่มีคนกินเหรอ
ฮะ
ครัว
ก็มากินครัวนี่แหละ
พอไม่มีคนกินแล้วจ้าที่เขาก็อิ่มแล้วหนูก็ไม่กิน
ไม่กินบ่ก็กินกับแนนนี่แหละ
หนูเอาไปกินที่บ้าน
เขากินที่ห้องเขาเขาทำเสร็จเขาก็เอาไป
เดี๋ยว ถ้านั้นก็เดี๋ยวทอดแล้วก็เอาไป เหมือนกัน นึกว่ามันจะเย็นสวยๆนะ
ยังไม่ได้ซักเสื้อมันจะซักเสื้อของทางอยู่เสื้อ
เน้นไม่มีข้าวเหนียวนะเนี่ย
ไม่มีหรอคะ
ไม่มี เพราะว่า ข้าวเหนียวข้าวเจ้าไม่มีมีแต่ข้าวเจ้า
พรุ่งนี้พ่อฟื้นจะไป สีให้แต่เช้าเลยพ่อฟื้นว่า
มันโอเคอะ
ก็ไทยบ้านนอก ไป เอาคลิปน้องแนนน่ะ พบกันเย็นวันพุธ เรียกผู้ชม ช่องคือเด็กออก สร้างรายได้ ต่อไปได้ ออกมา ใครเอ่ย
กับวันนี้ส่งกำลังใจให้ลุง ป้า
โอ้ ของยาชี
เยี่ยมนะ
ไปหม้อตะเกงเนาะเพิ่ม
ให้หมด
เจียงหมดหมดแล้ว
หม้อแล้วบ่
ฝั่งนี้ฟ้าก็แรกฝั่งนี้เยี่ยมเต็มเลย
เพราะว่าน้ำมันมันหมด
เมื่อคืนเนี่ยอันนึงมีหมอนนะ
สวัสดีค่ะเข้าสู่ช่องป้าคำใสลานปู่ปาริจิต
จนน้ำมันหมด
มีหมอดแล้วของเขาไปจุดอัน ใหม่ จุดแล้วล่ะบัดเป็นอันนั้นแหละบ่เฮ็ด บ่นั้นก็เลยบ่หมอด จุดวายบ่ แล้วลืมหมด จนน้ำมันหมดเลยล่ะ สวัสดีหนึ่งท่านนะคะ
ไม่เกี่ยวเลย
เว้ย ลูกเอ้ย
เอาไปแช่ด้วยแช่
คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตาม ขอบคุณค่ะ